สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนกดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะแล้วอย่าลืมกดปะดห่งกุ้งกิ้ให้ด้วยนะ I'ma make you pump like that. Make you. <Just> ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดหึงเกินไปเป็นใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอ เธอมันหลอกให้รักแล้วเธอก็ไปคำที่บอก 你的坏笑，你不说爱我。